วันนี้ป้าจะทำเครื่องในไก่ผัดพริกหยวก นี่จ้ะพริกหยวกป้า หนึ่งจาน นี่กระเทียม กระเทียม สี่ห้ากลีบ ก็เครื่องในไก่ป้า หนึ่งจาน เครื่องปรุงป้าก็มี นี่จ้ะ น้ำมันหอย น้ำตาล ผงปรุง น้ำปลา เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ ผัดกระเทียมจ้ะ เทียมเหลืองแล้วใส่จ้ะ เร่งไฟหน่อยไล่กลิ่น ใส่น้ำปลานะ น้ำปลากะเอานะ ช้อนหนึ่ง กะเอาเลยจ้าด้วยสายตา ถ้าไม่ไม่มั่นใจก็ใช้ช้อนตวงนะ ช้อน ช้อนที่โต๊ะอีก ใส่น้ำมันหอยจ้า ป้าเรียกเดี๋ยวป้าก็เรียกน้ำมันเดี๋ยวป้าก็เรียกซอสเนาะ อย่าถือสานะจ๊ะ ป้าไม่ใส่ซอสปรุงรสอะ ใส่แล้วเดี๋ยวเขาจะดำเพราะว่า ก็ในไก่ว่าผัดมาสีเขาเข้มอยู่แล้วไง ใส่พวกนี้เดี๋ยวดำไม่น่าทาน ก็จะให้กึ๋นไก่นิ่มซะหน่อย เดี๋ยวป้าถึงจะใส่พริกนะ ป้ายังปรุงไม่เสร็จนะเนี่ย ขอเติมน้ำนิดนึง เติมน้ำถ้วยจ้ะ ผงรสดีป้าและผงปรุงนั่นแหละ อันเดียว หนึ่งช้อนชา ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ก็ยังไม่สุกดี เห็นไหม พวกตับถ้าเราผัดนะสีก็จะเป็นแบบเนี้ย จะให้กึ๋นนิ่มหน่อยกึ๋นแข็ง น้ำตาลตัดรส ครึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชา ช้อนชาหนึ่ง ทำง่ายๆนะกับข้าววันนี้ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ ว่ายังไม่ใส่พริกนะ แต่ป้าจะชิมก่อน เราไม่มีฟันจะเคี้ยวมันแข็งเราก็ต้องให้เขานิ่มซะหน่อย เดี๋ยวป้าจะขอเติมมันนิดหน่อย ซีอิ๊วขาว อ่อนเค็มนิดนึงเดี๋ยวเติมซีอิ๊วขาว ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่พริกจ้ะ พริกไม่ได้นับเม็ด พริกนะ พอใส่พริกลงไปนี่น่าทานมากเลย รอพริกสุกจ้ะ เห็นหน้าตาเงี้ยแต่อร่อยนะเมนูเนี้ย ถ้าคนชอบเครื่องในนะ ลองผัดดูซิว่าอร่อย สมัยป้าเปิดร้านนี่ลูกค้าสั่งกินบ่อยนะเมนูเนี้ย จะใส่พริกไทยหน่อยจ้ะ เพิ่มความหอมชูรสให้กับ อาหารของเรา ใส่พริกไทยลงไปนิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะ ใส่ให้เขาชูกลิ่นหน่อย ป้าจะเอาน้ำขลุกขลิกนะไปคลุกข้าว เครื่องในไก่ผัดพริกหยวกป้า เสร็จแล้วนะ เนี่ยป้าใช้เอาประมาณนี้แหละ ถ้าชอบถูกใจช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ขอบใจนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า